เลิกมาดูบ้านแล้วค่ะทุกคน
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
นายกำลังหาของขวัญชิ้นสำคัญให้กับตัวเองแล้วมันก็คือ
และ
ของขวัญชิ้นต่อไปของตัวเองจะเป็นอะไรนะ
อ่ะให้เลือก
เอาอะไรดีอ่ะ เอา นี่
วันนี้บรันเลือกมาดูบ้านที่
ไมกรีนพานทองอมตะ
ทำเลดีใกล้อีเทค
มาก
เองค่ะทุกคนทางเพียงแค่
เดิน
สิบห้า นาทีเองที่ทำงานโบนัสสุดๆชอบความปลอดภัยที่หมู่บ้านนี้มากเลยค่ะเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดรปภรักษาความปลอดภัย
ใกล้ วันนั้น มีการ และมี
ยี่สิบสี่ชั่วโมงโบนัสเลือกคือทาวน์โฮมสองชั้น
บ้านที่
วันนัทคิดดีแล้วเหรอจะซื้อบ้านอ่ะ เพิ่งซื้อรถเองนะ
เอา ก็คนมันเลิศเนาะ คนมันเลิศเนาะ
คือโบนัสเปิดเข้ามาคือชอบความ built-in ที่นี่มาก built-in ถูกใจโบนัสที่สุดเลยค่ะทุกคนค่ะมันสวยมาก
บ้าน
ทาวน์โฮมสองชั้นมีสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งที่จอดรถด้วยค่ะทุกคน
ห้องพร้อม เตียงพร้อมเหลือแค่คนนอนด้วยค่ะ คนนอนด้วยค่ะ
built-in สวยมาก
เลิศนี่ไงบรรณจะซื้อหลังนี้ แล้วพี่เตยก็ซื้ออีกหลังนึง
อะไรเหรอ แต่ว่าเลิศมากนะ
อืม
ดิว
ดิว
เลิศมากเพื่อน
ปึ้ง
ล่าสุดพี่เตยคืออยากซื้อบ้านข้างโบนัสแล้วค่ะทุกคน
ห้องนอนลูก มีห้องแล้ว เหลือแค่มีลูกมานอนเหลือแค่มีลูกมานอน
ชีวิตไม่ต้องการอะไรมากแล้ว ต้องการแค่บ้านหนึ่งหลัง
เออ กับผู้ชาย
สิบแปดคน สิบแปดคน
ช่วงนี้มีส่วนลดพิเศษอะไรไหม
อ๋อมีส่วนลดราคาพิเศษอยู่ครับ
พิเศษแต่ใจไหมคะ พิเศษแต่ใจไหมคะ วันนี้ไม่กลับด้วยนะคะ
ทำไม
เพราะว่าจะขนกระเป๋าเข้ามาอยู่เลย จะขนกระเป๋าเข้ามาอยู่เลย
ว้า